สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Guztto studio นะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Guztto studio นะครับ ก็นี้ผมก็จะมาสร้างบ้าน Minecraft นะครับ แต่ว่าไฟล์คลิปที่เมื่อกี้ผมอัดคือมันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย เลยทำให้ไฟล์ผมบึ้ม ไปกับตานะครับ ก็มันบึ้มเลย เออนะครับ ผมก็จะมาเลยมารีวิวบ้านนะครับ ก็ ครับ ผมก็มาเข้ามาดูในบ้านดีกว่า ในบ้านนะครับก็จะมีโต๊ะ crafting table อยู่ 4 อันนะครับ แล้วก็ furnace แล้วก็มีที่วางโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วก็มี smoker นี่นานะครับ แล้วก็มีอโมกุช ปั๊ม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 แล้วก็มีอโมกุชปั๊มปั๊มปั๊มโอเค แล้วก็มีเตียงนะครับ แล้วก็ มีกล่องนะครับ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็อันนี้ <coughs> แจกสูตร ทำเก้าอี้ก็คือเอา บล็อก บันไดมาแปะ แล้วก็ประตู แล้วก็เอาป้ายมาแปะๆแค่นั้นแหละโต๊ะก็ทำที่เห็นนะครับ ก็คือรั้วกับ ที่เหยียบ เออ บ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวให้ดู โอเค ทุกคนก็น่าจะเห็นไปกันไปหมดแล้วครับอันนี้คือ ตอนคืนครับมา3 2 1ดูเลย โอเค มาดูในบ้านบ้างนะครับ เมื่อกี้เราดูตอนมาแล้วนี่ ตรงนี้ห้องนอนนะครับ ผมก็จะไม่ได้แปะไฟอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าลืม คนดูไปได้อ้าวนึกว่าจะบอกว่าห้องนอนมันก็ต้องมืดสิ ไม่ครับ ลืม โอเค ขอแปะสักหน่อยนะ อ้าวผมจะย่องทำไม โอเคนี่นะครับ บ้านตอนคืนก็จะประมาณนี้นะครับ จริงเมื่อกี้มันมืดๆก็ดีนะไหนขอลองดูมืดๆบ้าง ก็ดีนะแต่ผมติดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดโอเคนี่นะคะข้างบนตรงนี้อุ้ยสวยสวย โอเคครับคลิปนี้ผมก็ ขอให้ยอดวิวสัก ที่ให้แบบว่ามันเกิน5ยอดวิวนะครับผมจะดีใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Guztto studio ด้วยนะครับก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมน่าจะทำกันหลายทีครับบาย